แน่นอนข้าจะปกป้องเจ้าเอง วะวูช่วยข้าที บ้าเอ้ย ไอ้ลูกธนูนั่นบ้าเอ้ย ถ้ามันมาทางซ้ายอีกสักหน่อยข้าก็คงเป็นคนตายแทนนางแล้วแท้ๆเฮ้ย พวกกองทัพทหารฮูมันยิงลูกธนูมาแล้ว พวกเราระวังตัวกันด้วย ไปฆ่าพวกมันให้หมดฆ่าพวกมันให้เกลี้ยง ทุกคน อย่าให้ทหารฮูเหล่านั้นขึ้นมาบนกำแพงหมู่บ้านเราได้ ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวกไม่เจียมเนื้อเจียมตัว ไอ้พวกอ่อนแอทั้งหลาย ข้าผู้นี้จะเป็นคนส่งแกลงนรกกันเอง พวกทหารฮูเหล่านั้นมันพยายามทำให้พวกเราแตกคอภายในกันเอง เอาละข้าจะเป็นคนจัดการเขาเอง จากการพิจารณาของข้าแล้ว เขาน่าจะมีความเร็วอยู่ที่ระดับ 3 เฮ้หลบทางหน่อยหลบทาง แต่ทันใดนั้นเองพระเอกก็ได้คิดในใจว่า เฮ้นั่นมันอะไรกัน จู่ๆผู้ใหญ่บ้านทำไมถึงวิ่งหนีออกไปจากจุดนี้กัน นี่มันจะเป็นการทำลายขวัญกำลังใจของประชาชนหรือเปล่า พี่วู่หมิง นั่นมันสุดยอดมากเลย ทุกๆคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ ตอนนี้พวกเรามีทหารและข้าอยู่ที่นี่แล้ว พวกเราสามารถช่วยเหลือหมู่บ้านได้อย่างแน่นอน อะไรกันสถานการณ์อย่างนี้ถึงพ่อจะกลายเป็นคนขี้ขลาด แต่ลูกก็ยังแสดงความกล้าหาญออกมา ขางชูลี่ หลังจากที่พระเอกของเรานั้นเห็นผู้หญิงโดนจับไว้ก็อดกลั้นใจไว้ไม่ได้ เข้าไปฟันศอกใส่ด้านหลังท้ายทอยของชายหัวโล้นที่ถักผมเปีย และไม่นานนักชายหัวโล้นคนนั้นก็หมดสติและล้มลงไปนอนกองกับพื้น เอาละเจ้าลุกขึ้นได้แล้ว ข้าขอบคุณเจ้ามาก อะไรกันยังพยายามจะโจมตีหมู่บ้านเขียวขจีอีกอย่างนั้นหรอ ไฟไหม้ และทันใดนั้นเองหัวหน้าหมู่บ้านก็ได้กลับมาพร้อมกับทหารจำนวนหนึ่ง เอาละข้าจะโชว์ให้พวกเจ้าดูว่าการที่มาเหยียบหมู่บ้านนี้จะเป็นอย่างไร ที่เขาวิ่งหนีออกไปนั้นเพื่อเขาไปเอาอาวุธผิดกฎหมายเหล่านี้มางั้นสินะ ด้วยเหตุนี้จึงมีโอกาสที่จะทำให้เราเป็นฝ่ายชนะสงคราม พวกเราชนะแล้ว พวกเราชนะ และเพื่อเป็นเกียรติให้กับเพื่อนพวกเขาที่ตายไปเขาจึงจัดงานศพให้กับทั้งสองคน เจ้าจะคอยช่วยเหลือข้าใช่ไหม และทันใดนั้นพระเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่า ชีวิตช่างไร้ค่าจริงๆ เมื่อถึงเวลาการทำสงคราม ถ้าหากข้าไม่ระมัดระวังตัวแล้วก็ข้าคงเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ลงไปนอนในโลงเช่นนั้น หมู่บ้านเขียวขจีเต็มไปด้วยการคุ้มกันอย่างหนาแน่น และวันนี้เขาก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถเอาชนะกองทัพฮูได้ภายในวันนี้ แล้วทำไมเจ้ายังพูดแบบนั้นอีกล่ะ สิ่งต่างๆ มักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ในสนามรบ ข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าจะให้ความร่วมมือกับข้าหากเกิดอะไรขึ้น ห่วงหญิง พวกท่าน พวกท่าน นี่มันข่าวแย่แล้ว ไอ้เจ้าพวกทหารฮูนั่นมันกลับมาอีกแล้ว ฮะ เจ้ากลัวอะไรกัน ในเมื่อพวกเรามีอาวุธที่ทรงพลัง ต่อให้เราทหารฮูมามากแค่ไหน พวกเราก็สามารถจัดการเขาได้ที่นี่ แต่ว่านะผู้ใหญ่บ้าน ไอ้พวกทหารฮูนั่น มันจับตัวประกันของหมู่บ้านไว้เป็นโล่ป้องกันนะสิ หัวหน้าหมู่บ้านได้โปรดช่วยท่านพ่อของข้าด้วยเถิด โอเคครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกก็จะทำแค่ตอนเดียวนั่นแหละ แต่ตอนเดียวแม่งมีแค่นาทีเดียว เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดละ เอ๊ะถ้ากูลง1นาทีไปคนดูคงด่ากูแน่ มึงจะลงทำไมว่าแค่นาทีเดียวอะไรประมาณนี้เลยทำให้2ตอนนะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้แหละ โอเค คลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย